อ๋อเราเราติดแขกอยู่ไปไป เออเราเราให้เมื่อแล้ว เราให้เมื่อละเราให้เมื่อละ มาใส่อีก วันนี้มื้อนี้เราติดแขกอยู่ เออเราให้เมื่อล่ะ มาใส่อีกพี่น้องครับมา ไปครูอาจารย์เราติดแขกอยู่ครับผมครับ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  ไปไป ครับผมครับครับไปไปไป แม่ง มาแบบใดวะ <laughs> มาสุดได้อีก มาแบบได้อีกลุงพี่ โอ้ย แบบนี้กูมาเว้ย ว่าแต่มาว่าว่าแต่นึกว่าแต่เพื่อนหลวงพี่
พอดี
เออ
ไอ้ไปกา
จักแล้ว เห็นแต่จอดรถอยู่นั่นปุ๊บ แล่นลงไปพูดห้วย
เงาก็ยังมาหลาย
สอดใจสอดความแบบนี้เอ๊ะ
เดี๋ยวกูบางอย่างน้ำมันที่เห็นบ่
ที่ไหนได้รู้จักกันนี่หว่า
จักประวัติเพิ่น
อ๋อ โอเคพี่น้องครับโอ้ย
อ่าไม่เคยพูดไม่เคยพูด
อืมจักว่าหยังเนาะ เอา
คุยกันหูเรื่องนี้บ่
ฮะ
เอากันหูเรื่องนี้บ่
จักสวัสดีอย่างเดียวเลย <laughs> สวัสดีอย่างเดียว บอก เพิ่นย่างไปพุ่น
อ่า
ย่างไปหม่องป่าพุ่นผมย่างลัดตั้งนี่ ว่าไงลูกพี่ครับ เออเมื่อเมื่อครูบาอาจารย์
อย่างนี้นะครับเป็นหูแบบ
บ่เจ้าขีดจังไหนเจ้าขีดมาตรงกับของเราเนี่ย
ใส่
โอ้ยของเราได้หกสิบ
เป็นย่างไป
สามเหรอ
ดี
บ่หกสิบสามหกสิบ
หกสิบสามเออหกสิบสาม
สองก็ทอกันโตบ่ตั้งไร
นี่เท่าไหร่นี่
ก็ย่างไปหันหนึ่งมันหันนี่บ่ได้
นับของเจ้าได้หาสิบนี่
เอานี่หาหาสิบหาสิบสองนุ่มนี่ตัวนี้มันเศร้านี่ ตัวนี้เด่นสิบ
กินข้าวเออกินข้าวเดียว
มันหันนี่บ่ขีด
เอ้าโอเคจำได้บ่แม่นว่าเบิ่งของเรา
ย่างเลาะ
เฮ้ย เอาพี่น้องครับเนี่ย
ไป
ได้เลิกงามย่ามดีนะครับถมที ถมกำลังถมที่นะครับวางถือว่าศิลาฤกษ์อ่า สิบสี่ สิบห้า สิบหกมีนาคมนี้นะครับ นี่แหละครับ ใครอยากเป็นเจ้าภาพนะครับผม ก็ยินดีนะครับ
ยังยังยังครับ
จะกี่คนบ่
นี่นะครับกำลังถมทีนะครับกำลังปรับพื้นที่นะครับเฮาสิสร้างโบสถ์กันนะครับ ในเร็วๆนี้นะ ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องครับ พอดีเมื่อกี้ จักยังโอ้ ว่าแต่หูจักกันสิเลย ส่ง ส่งคือบวชศึกใหม่ โอ้ย บ่เอาตาเอาตาอยู่นี่ วางได้ลูกพี่
โอ้ยมาย่างนำอยู่ยังไงเดี๋ยวไปจอย
บ่ปากก็เฮาซะดิเนี่ย
ไอ้ที่ตกใจเนาะ บ่แม่นนะในมึงหนาวเสียงแก่ตัวนี่ว่า เห็นแต่เขามาวัดนี่นะตั้งแต่พุ่น
โอ้
ห่วยอยู่ ตรงที่บ้าน บ่ได้เล่าเขามาบ่ เงินวัดเสียโดด
อยู่แถวนั้นพุ่นบ่
เงินพอ
คนอยู่บ้านไหนก็
พออยู่เลย เลย
บ่เรา เพิ่นอยู่พุ่นซั่นบ่บัดนี้
แม่
โอ้ขี่รถมาหยังนี่วะ
เอ้า
มาหา
เออเบิดของเอาแล้ว
สิย่างมาหยัง โอ้ตายแล้ว เกินไป นี่นะครับจากรถนะลุงเหกสิบกว่ารถแล้วนะครับ เออหกสิบ ถ่ายรูปไปอยู่บ่ล่ะ นี่
ตะปูน่ะบ่ได้รับ
อ่าไหนบ่
ตะปูตะป้อน่ะบ่ได้รับ
ฮะ
ตะปูน่ะบ่ได้รับบ่
ทางนี้บ่
เออคือ
บ่
เฮ็ด คือมีตะปูหว่าพระท่านได้ทายบ่
บ่บ่บ่อันนี้เด้
ฮะ
เอายึดเอาเสานั่นเด้ เสาเสานั่นเสานั่นได้สูงเมตรหนึ่งปุ๊บทั้งนี้สิซ้ำใดก็สร้างขอให้แต่เสมอทั้งทั้งนี้สิ จังสี่ก็สร้างหรือจังใดก็สร้างนะ
พูดพูดให้
แม่ บัดนี้บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า
ยินบ่
มันมันคือบ่ คัน
พูดพูดให้เต็มไปโลดมันจะคือ
แม่น
นี่
ก็ก็
บ่ต้องเอาระดับเลยเอาสิดินดินตัวนี้ให้ให้ให้ละสั้นหนึงนะ
แม่น บ่บ่บ่ได้ระดับเด้บ่บ่ได้อันนี้เด้เพียงแต่ว่าให้ทั้งพุ่นมุมเสานั่นน่ะ
เออจักแล้วจักแล้วเข้าใจ
ให้มันสูงเมตรหนึ่ง ใส่มาเลย
บ่หมายความว่าข่อยว่าตัวนี้ให้ได้กองหนึงบักบักจากเครื่องไปหันก็สองสองเดือนน่ะนะ
เออ อ๋อ เออเอาจังซั่นก็ได้บ่บ่ได้ว่าครับ
เออ แต่ว่าสิว่าให้สวยมันใส่กันเด้อมันบ่เป็นได้นี่
เพียงแต่ว่า บ่บ่แม่น มันก็ต้องขึ้นแน่ล่ะ
หลายกองหนึงทำนี่โดดโดดนะนี่ให้ได้ทำท่อนี่โดดกองนั่น
แม่น แม่น ก็สิก็สิบ่ซ้ำต่อนี่บ่เพราะว่าทั้งพุ่นก็เมตรหนึ่งบักสูง
เออแม่นแม่น มันก็จังมีเป็นรูปเป็นทรงขึ้นนี่กันไล่ขึ้นสามขันสี่ขัน
แม่นแต่ก็บ่ได้บ่ได้ว่าสิเอาซ้ำนี้ดอกเพียงแต่ว่ามาซ้อมเบิ่งก่อน เออซ้อมเบิ่งมันถูกทรงบ่
ข่อยสิใส่มาให้เต็มปั๊บหมดอ่ะ
เออ
ข่อยก็ใส่รถไล่
แม่น
ข่อยก็จับน้ำเบิ่งใจมันเอียงก็เริ่มเริ่ม
แม่นถูกต้อง
เริ่มจากมาฮอดบางกลางนี่จังตัวบางนี้จังได้ใครให้ได้เศร้าได้สามขันนี่
อืม แม่นแต่ว่า
แม่นบ่
แต่ว่ามันบ่ได้ซ้ำนี้ดอกน่าสิเอากว่านี้อยู่เพราะว่า
แม่นมันจะเป็นสิม
มันสิอันนี้อยู่
จังสิเป็นสิมบ่ล่ะ
แม่น
ก็สูงเนี่ยจะคือพื้นรูปนี่อาศัยว่าแต่งเอาต่างหากลาดเทพื้นเทหยังนี่
แม่นแม่น ครับผม
อันม้วนซ่านมันน่ะนะมันสิสวยจะเป็นสิมสิไปเฮ็ดตามซ้ำนี่หัวบ่เป็นขอบสิมเลยแม่นบ่ล่ะ
นี่ล่ะ โอ้ยบ่มีดอก มันมันได้เฮ็ดแต่เดี๋ยวมันก็ต้องเออ
มันบ่เป็นอะไรสามขันไหน เนาะ
<laughs> แม่น นี่นะครับ
แล้วใส่เก็บมันควรจะว่ากัน
อ่าจัดไป คิดว่า เกือบสองอยู่ดอกมั้งเกือบสองร้อยอยู่ดอก
เมื่อเมื่อนี้เมื่อเมื่อนี้ฮอดค่ำก็บ่เกินร้อยสิบเที่ยว
อ่า
ดีไปร้อยสิบเที่ยวเก่งสุดเก่งอีหลีร้อยเก้านี่ถือว่าเก่งนะ
คิดว่าก็สิ ก็สิบ่สองร้อยพุ่นละ จังสิ
แต่แต่มื้อนี้จนค่ำตัวสิเลิกนี่ล่ะอยู่บ่เกินร้อยยี่สิบเที่ยวถือว่าเก่ง
จังจังสิงาม <laughs> จังสิโอ้โอ้ยปานนี้หกสิบเที่ยวว่าซั่นวะ
แต่ได้ถึงผู้ละสามสิบเที่ยว
<laughs> นี่อยู่
แต่ได้ผู้ละสามสิบเที่ยวนี่โอ้เบิดมื้อนี่ถือว่าเก่งแล้วเด้
เออ
บ่แล่นบ่มันบ่แล่นแต่เช้า
นี่นะครับพี่น้องครับ
มันก็ประมาณสามโมง
อ่า กำลังปรับพื้นที่นะครับเอาดินลงนะครับสิวางศิลาฤกษ์วันที่สิบห้า สิบหก มีนานะครับผม นี่ ไป ต้องการเป็นเจ้าภาพนะครับ
อัดเขาตู้ๆเด้อจะค่อยไล่มาบ่ยากดอกมาแต่มันสูง
กะไว้นะครับ กะ กะไว้ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ สิแม่นบ่
ไล่ทางนั้นลงมาใส่ก็น่าจะบ่บ่พอดีก็สิต่ำกว่า
ครับ
ต่ำกว่า
แต่ว่าทั้งมุมมุม
ม่วนม่วนม่วนทางหลังนั่นดันมาดันตรงตรง
ครับ มุมมุมนี้นี่ให้ได้เมตรหนึ่งครับพ่อ เพราะว่ามุมนี้ต่ำกว่าหมู่
มองมองผู้แดงๆนี่แม่นบ่
แม่นครับให้ให้ได้เมตรหนึ่งแต่ว่าก็กลัวนิดหน่อยก็บ่เป็นหยัง
วางว่าย่างเก่งกับหัวนี่เนาะ
เพียงแต่ว่า เออ แล้วบ่บ่แม่นว่าพอเดะเราสิมาซ่อมเบิ่งก่อนนะว่า
หัวใหม่ตัวไต อ๋อว่ามันโอเคเด้สำเร็จเรียบร้อยปรับแล้วงามๆแล้วมันสิโอเคบ่อ๋อ
เออว่ามันโอเคยัง แม่น อืมคันมันบ่ทันพอก็สิใส่อีกจั่งซี้นะ
แต่ว่าทางนั้นมันสิต่ำกว่าเพราะว่าดินทางนี้มันเลิก
อืม แม่น
ดินตัวนี้ต้องสูงกว่าทางนี้ต่ำกว่ามันก็สิได้กัน
ก็แม่นครับคือแต่ว่ายึดยึดทางนี้เป็นหลัก บัดนี้ทางนั้นก็อาจสิต่ำกว่าแต่ว่าสิมาแนมเบิ่งนะ
เพราะว่าดินดินมันสิน้อยกว่านะตัวข้างนี่สิเปลืองกว่าเพราะมันมันมาจังซี่
ครับ แม่น ทางทางหน้าก็สิน้อยกว่าแต่ว่าก็สิซอมเบิ่งนั่นล่ะเออ
แม่น ทางหน้าก็สูงกว่าทางนี้อยู่
สิซอมเบิ่งว่า มันเข้าท่าบ่นะ
คิดว่าสองร้อย บ่พอก็
คิดว่าพู้นล่ะครับ บ่บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าร้อย
กลัวก็กลัวหน่อยๆ
<laughs> ดอก เออสองร้อยพู้นล่ะ
เพราะว่าถ้าบ่อัดอีหลี
มันบ่
บัดเวลาไล่มันสิต่ำแฮงมันสิบ่ขึ้นมาอีกนะมันสิแล่นยาก
แม่น
มันต้องอัดให้ให้ให้แล้วก็ม้วนนั้นก็
นี่ล่ะ
ไถยาวๆไปแล้วก็ดัน ต่ำเข้าต่ำเข้าให้มันตรง เวลาเขาปรับมันก็ ไล่เพื่อไล่อันแผงมันให้มันเป็นเหลี่ยม
ครับ
เขาไถอยู่
บ่ได้บ่มีดินนาบ่พ่อ
มันมันอึดแท้ได้เดี๋ยวนี้อันได้อยู่นี่จักมันสิได้จักเกี่ยวแต่ว่าอยู่ในมันหลายอยู่ดินมันไกล
บ่ บ่ เอาไป
ไกลก็สิได้แล่นให้อาจารย์มาตามเก่าหั่นนะแต่ว่า
ถิ้มเอาไปถิ้มอยู่เรือนจัก รถสองรถแหน่เด้อ
ฮะ
ท้ายท้ายเอาไปถิ้มไว้อยู่เรือนจักรถสองรถแหน่
เฮือนไหน เดี๋ยวจังไปบอกหมองไว้มีผู้อยู่อยู่เด้บอกบอกผู้อยู่เฮือนไว้ก็ได้เวลาเพิ่นแล่น
ครับ ก็สิมื้ออื่นพู้นตั่ว
เออมื้ออื่นมื้ออื่นอาจจะเป็นตอนแลงผม
เนาะ เออ
ก็บ่ฮู้ว่ามันสิแล้วตอนใด เออดินเงียง
แม่น ต่ำแรงเดะ แม่นทางนี้ต่ำแรง
เขาว่าประกันใช้ไม่หมดเลยใช้ตาม
แม่นครับประมาณนั้นล่ะ เอาให้งามนะ
ตัวนี้อัดแบบแบบเอาเอาล้อตำเป็นเกณฑ์โลด
บ่บ่บ่
เอา
บังตัวนี้เอาล้อตำเป็นเกณฑ์โลดจะให้มันค่อย
เออยังก็สร้างดินมันมันคอยไว้ทั้งที่
อืม
ให้มันเท่แล้วจะให้มันค่อยยามออกไปเอามันจังสิบ่ได้ไล่ไล่แห้งอะนะยาน
เออมันบ่ได้ยากเลย
ไล่แล้วยานมันต่ำมันขึ้นอีกมันมันไปยาก
บ่พอดีไรหันนั่นนี่พอดี ดินไม่บิดนี่สิได้บางงานสิได้ใส่สองเดือนมันใส่สามเดือนได้มันจะขั้นกันมันเรียงมัน
แม่น
คือว่ามันยังกักมันก่อยได้
แม่น นั่นล่ะ
ค่อยเนี่ยมันค่อยเติบอยู่ได้ค่อยกว่ากันเป็น
บ่อันนี้เดะเป็นเมตรพู้นเดะ
เกือบเป็นเมตรพุ่นเด้ ถ้าตัวนั้นขึ้นขึ้นประมาณแปดสิบเซนตัวนี้ต้องเมตรห้า
แต่ แต่ตัวนี้ต้องเมตรกว่า
เมตรห้าสิบหกสิบ
แม่นครับ